สวัสดีครับ ที่นี่ร้าน PeeJune Big Bike มือสองจากจังหวัดพะเยาครับ วันนี้เรามีค่ายยักษ์เขียว สีแดงดำมานำเสนอนะครับ คันนี้เป็น Kawasaki Ninja สี่ร้อย ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ คันนี้สวยใสมากครับ รถเพิ่งไปรับตัวมาเมื่อวานจากลำปางนี่เองครับ ไม่ไกลนะครับ มาถึงก็ล้างทำความสะอาดลงขายได้เลยนะครับ สวยจริงๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เจ้าของรักษาดูแลเป็นอย่างดีเลยนะครับ มาเดี๋ยวพาชมตัวรถสักสองรอบนะครับ อ่า ค่อยๆถ่ายให้ชัดๆนะครับ อ่า ท่านใดที่สนใจซื้อนะครับ เต็มที่นะครับ เต็มอิ่มแน่นอนนะครับสำหรับคลิปคันนี้นะครับ อ่า พามาชมใกล้ๆชัดๆช้าๆชัดๆนะครับ ของแต่งก็จะมีกระจกวิงนะครับ ตัวนี้เป็นตัว เอส อี สีแดงนะครับ นี่ ครอบโช้คนะครับ ยางใหม่เอี่ยมนะครับ <coughs> ไม่กินซ้ายกินขวาไม่มีแตกลายงานะครับ ใช้งานได้อีกนานนะครับ ใหม่ๆเลยนะครับ ไอ แซด เอส เอส เก้าเก้า นะครับ มีการหม้อน้ำนะครับ หม้อน้ำสวยๆนะครับ ให้เห็นชัดๆนะครับ นี่นะฮะ หม้อน้ำสวยๆ ถ่ายเห็นชัดๆนะครับ คันนี้ได้เป็นท่อ full system นะครับ ท่อ full เสียงลั่นๆนะครับ Ninja สี่ร้อย นี่ส่วนมาก ถ้าใส่แต่ slip-on เสียงไม่ค่อยลั่นนะครับ มี catalytic อยู่ตรงกลางนะครับ คันนี้ได้ปลายท่อเป็นโยชิมุระ อาร์ เจ็ดเจ็ด นะครับ มันเหมาะมากกับท่อ full ไทเทเนียม เออ ท่อ full system นะครับ คือท่อ full system เนี่ยรถมันจะเสียงดังมากเลยนะครับ ถ้าเกิดเราไปใส่ท่อปลายเล็กรับรองว่า โอ้โห ขับทางไกลนี่ผมบอกเลยว่า มีขี้หูเต้นระบำนะ ผมบอกเลย <laughs> ประมาณนี้เลยนะ มามาดูสีเครื่องยนต์นะครับ สวยใสครับ ตัวนี้ได้เปลี่ยนถ่ายเป็นน้ำมันเครื่อง เจ็ดพันหนึ่ง เรียบร้อยนะครับ เจ้าของ เจ้าของคือคนที่ซื้อ แซด เก้าร้อย เอส อี สีแดงไปนะครับ อ่า แล้วก็คันนี้ไม่ได้ขับขายให้กับทางร้าน ทางร้านก็มานำตั้งขายอีกทีนึงนะครับ สวยใสครับ ดูหัวโช้คนะครับ สวยใสนะครับ ไม่มีล้ม ไม่มีชนมาเลยนะครับ รถรับประกันไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ ล้มแปะไม่เคยนะครับ สวยใสนะครับ ให้เห็นช้าๆชัดๆนะครับ ผ้าเบรกเหลือๆนะครับ ลูกปั๊มสวยๆนะครับ ใช้งานน้อยๆนะครับ มาดูสภาพโดยรอบกันก่อนนะครับ ยางหลังเต็มๆนะครับ ยางหลังเต็มๆนะครับ ไม่มีแตกลายงานะครับ เอส เก้าเก้า ตัวนี้หนึบใช้ได้ครับ หมดขอบได้แน่นอน นี่รอย รอยเดิมลูกค้านี่ อีกนิดเดียว อีกนิด อีก อีกเซนเดียวนะครับ อีกเซนเดียว อ่า โซ่เปลี่ยนพร้อมยางนะครับ สวยใสครับ โซ่เปลี่ยนพร้อมยางแล้วนะครับ สวยใสแน่นอนครับ หัวโช้คนะครับ ดูฮะ สวยใสครับ รถผู้หญิง รถผู้หญิงใช้งานนะครับ ก็คือผู้หญิงใช้ Ninja สี่ร้อย แล้วพี่ผู้ชายใช้ แซด เก้าร้อย เอส อี ขับไปเที่ยวด้วยกันนะครับ แต่ทีนี้ก็คือพอพี่ทั้งสองเขาขับไปคนละคันนะเขาไม่ได้เอาลูกไปด้วยนะครับ ทีนี้เขาก็เลยจะสลับกันไปอาจจะพี่ผู้ชายขากลับพี่ผู้หญิงขับ แล้วก็เอาลูกนั่งในรถยนต์ไปด้วยกันนะ ประมาณนี้นะครับ แค่เลยขายออกแล้วเพื่อเอาเงินไปซื้อเงินสดรถกระบะสี่ประตูอีกคันหนึ่งนะครับ อ่า เจ้าของสวนส้มสวนทุเรียนนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ รุ่นพี่ผมไม่กี่ปีเอง เรียนราชมงคลล้านนาลำปางเหมือนกันนะครับ อ่า รุ่นพี่ผมไปสามปีนะครับ ผมไม่ทันผมไปไปเรียนเทียบโอนนะครับ ของพี่เขาเรียนตั้งแต่ปีหนึ่งนะครับ อ่า ของผมไปเรียนเทียบโอนเลยไม่ทัน ถ้าเกิดผมไปเข้าตั้งแต่ปีหนึ่งพี่เขาอยู่ปีสามผมทันรู้จักแน่นอนครับ นี่นะฮะ แซด เอ่ย นินจาสี่ร้อยนะครับ ไม่ค่อยสบายนะเพื่อนเสียงคัดจมูกมาก อ่า มาดูเลขไมล์รถกันนะครับ สภาพสวยใสครับ เลขไมล์หนึ่งหมื่นแปดสิบกิโลนะครับ อ่า คันนี้เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบก่อนนะครับ ก่อนหน้านี้ก็คือส่วนมากจะจอด ไม่ค่อยได้ขับ และทีนี้สตาร์ท คือเจ้าของรถจะกดสตาร์ทอย่างนี้นะครับ ไม่ยอมกดเน้นๆอย่างนี้นะครับ อ่า พอไม่ยอมกดเน้นๆแบบนี้นะครับ ข้อเสียมันก็คือมันจะโชว์เป็นโค้ดยี่สิบเอ็ดนะครับ นี่มันจะเป็นขึ้นโค้ดยี่สิบเอ็ด ผมก็จะต้องนำไปลบโค้ดแค่นั้นเลยไม่มีอะไรเลยครับ ปกติหมดเลยนะครับ อ่า เอาไปลบโค้ดก็เสียไม่กี่ร้อยนะครับ อ่า เดี๋ยวเราวอร์มเครื่องยนต์สักแป๊บหนึ่งก่อนนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์แล้วก็ฟังเสียงท่อกันนะครับ คันนี้อุ่นเครื่องไปเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวให้น้องวอร์มอีกนิดนึง นี่นะ สวยใสผมบอกว่าใสสวยจริงๆครับ ดูด้านในครับ นี่ดูด้านในของโซ่นะครับ คือรถวิ่งน้อย อ่า ใช้งานดี ล้างทำความสะอาดดีนะครับ อ่า มาตั้ง มาตั้งกล้องกันนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ อาจจะเสียงแล้วก็การพูดจาอาจจะช้าไปหน่อยนึงนะครับ ไม่ค่อยสบายจริงๆครับ เดินทางบ่อยแล้วก็อากาศเปลี่ยนแปลงด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูหนาวแล้วนะครับ โอเคนะ ประมาณนี้เดี๋ยวเห็น เห็นผมชัดๆนะครับ มา มาเบิ้ลฟังเสียงกันนะครับ ไฟท้ายเป็น เอ็ม ดี เอ็ม ดี พันกว่าบาทนี่แหละ อ่า เอารอบตัดสักรอบนึงนะ รอบตัด อ่าประมาณนี้ <laughs> เสียงเพราะผมบอกเลยว่าเสียงเร้าใจครับท่อ full system เนี่ยเสียงเร้าใจแน่นอนครับ เสียงเสียงเร้าใจแน่นอนครับ มาเดี๋ยวพามาดูถังน้ำมันกันนะครับ ถังน้ำมัน เป็นอีกจุดที่ต้องดูนะครับ ถังน้ำมันครับ ฝาถังข้างในถังนะครับ นี่นะฮะไม่มีเศษสนิมนะครับปกตินะครับปิดฝา อ่าโอเคนะครับ กุญแจมีให้สองดอกนะครับเพื่อนๆ <coughs> กุญแจมีให้สองดอกนะครับนะเดี๋ยวผมตั้งกล้องแล้วก็คุยเรื่องราคาแล้วก็ตารางผ่อนอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวตะโกนดังๆอีกนิดนึงนะจะได้เห็นจะได้ยินชัดๆอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาพามาดู stopper ซ้ายขวานะครับ อ่าเดี๋ยวนะ ทำยังไงดี <coughs> stopper ปกตินะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เห็นอ่าตรงนี้ก็ได้ เห็นไหมนี่ stopper ปกตินะครับ นี่ นี่ตรงนี้นะครับ นี่ปกตินะครับ ตัวนี้ปกติครับมามาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ไม่มีล้มมีชนมาแน่นอนครับไม่เคยเปลี่ยนแผงคอหรือเครื่องยนต์หรือโครงมาแน่นอนนะครับ รับประกันนะครับรับประกันแน่นอนครับ ฮะ มามาตั้งกล้องคุยราคาอีกทีหนึ่งนะครับใครที่ดูมาถึงตรงนี้ต้องสนใจคันนี้แน่นอนนะครับ รถสวยจริงนะครับรถสวยใสนะครับ คันคันนี้ผมเปิดราคาที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับราคานี้พร้อมส่งฟรีถึงหน้าบ้าน พร้อมโอนกรรมสิทธิ์ให้เป็นชื่อลูกค้านะครับส่วนตารางผ่อนเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาลงใต้คลิปของช่อง YouTube นะครับ รายละเอียดต่างๆสามารถสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ด นะครับเบอร์นี้เบอร์เดียวนะเบอร์อื่นไม่ใช่ ขายแค่หน้า Facebook ส่วนตัว TikTok YouTube นะครับ สอบถามช่องทางหลักก็คือโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ด โปรดระวังมิจฉาชีพเห็นราคาถูกอย่าเพิ่งโอนมัดจำนะครับเช็คให้ดีๆนะครับ เช็คให้ดีๆอ่า เปิดกล้องดูรถให้ครบๆนะครับ ไม่งั้นคุณจะโดนเก็บกินมัดจำนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ นินจา สี่ร้อย สีแดง เนียบ ผมบอกเลยเนียบทุกจุดนะครับ ซื้อไปไม่มีอายครับ เก้าหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมส่งฟรี พร้อมโอนกรรมสิทธิ์ให้ไปชื่อลูกค้านะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายเพื่อน